ขอบคุณหลายๆครับ สบายสบายสไตล์ขอบคุณหลายๆครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่รับชมครับผม ทักทายทุกท่านยามเช้าจากจังหวัดจันทบุรี บรรยากาศยามเช้าลูกไส้กันนอนอยู่อีกหนึ่งครับนี่ผงกหัวขึ้นมาแล้ว บรรยากาศยามเช้า ก็ ขอบคุณหลายๆครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่รับชมครับผม ทักทายทุกท่านยามเช้าจากจังหวัดจันทบุรีภาพนะครับดูสภาพหน้าบ้าน หน้าบ้าน เฉยแฉครับฝนตกนะทุกคนเนาะ ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เราไปทำงานนะครับเนาะไปเก็บลำไยครับ อันนี้ก็เป็นตะกร้าเลยครับเด้อ ตะกร้าที่เป็น ใส่ลำไยครับ นี่ตะกร้าบรรยากาศยามเช้าลูกไส้กันนอนอยู่อีกหนึ่งครับนี่ผงกหัวขึ้นมาแล้ว บรรยากาศยามเช้า ก็ ตอนแรงๆโอ้ยแห้งเหี่ยวครับเบิ่ง ไม้ประดับหน้าบ้านก็งามงามเลยครับทุกคน ตอนนี้รถก็เหลืออยู่คันเดียวแล้วนะครับเนาะอีกคันหนึ่งก็น้องสาวเอาพาคนงานไปเก็บลำไยแล้ว สวัสดีครับวุฒิพงษ์ลุนละวงครับผม ตอนนี้อยู่ที่จันทบุรีครับผมภาพนะครับดูสภาพหน้าบ้าน หน้าบ้าน เฉยแฉครับฝนตกนะทุกคนเนาะ ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำบ้านของดั้งเดิมวุฒิพงศ์ครับผม ทักทายยามเช้าครับผม พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ บ้านวุฒิพงศ์ที่จันทบุรีครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ สบายสบายสไตล์ สวัสดีครับวุฒิพงษ์ลุนละวงครับผม ตอนนี้อยู่ที่จันทบุรีครับผมนะครับเนาะ ตกมาตั้งแต่บ่ายๆเลยครับเมื่อคืนก็ยังตกอยู่เมืองหลักฐาน <laughs> แฉะไปเบิดแหละครับ แฉะไปหมดเลยทุกคน บ้านของดั้งเดิมวุฒิพงศ์ครับผม ทักทายยามเช้าครับผม พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ บ้านวุฒิพงศ์ที่จันทบุรีครับ <laughs> มันเหลืออยู่คันเดียวแล้วนะครับเนาะอีกคันหนึ่งก็น้องสาวเอาพาคนงานไปเก็บลำไยแล้ว งาม อันนี้ก็คือกันครับ <laughs> เพิ่นออกดอกแล้วครับเด้อบรรยากาศยามเช้าเด้อครับเด้อทุกคน พาเพื่อนๆเดินสำรวจ บรรยากาศยามเช้า เมื่อคืนฝนตกแห้งครับมีหลักฐานบ้านของดั้งเดิมวุฒิพงศ์ครับผม ทักทายยามเช้าครับผม พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ บ้านวุฒิพงศ์ที่จันทบุรีครับ <laughs> งาม อันนี้ก็คือกันครับ <laughs> เพิ่นออกดอกแล้วครับเด้อ ลำไยต้นนี้ก็ ปลูกไว้ ต้นสะเดาเบียดครับ เพิ่นสิโค่นต้นสะเดาลงก็ เสียดายเนาะครับเนาะก็ ปล่อย ขอบคุณหลายๆครับ สบายสบายสไตล์เหลืออยู่คันเดียวแล้วนะครับเนาะอีกคันหนึ่งก็น้องสาวเอาพาคนงานไปเก็บลำไยแล้ว มีหลายพันหลายอย่างครับเนาะไม่ผมก็บ่ฮู้ชื่อหรอกครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังก็ครับ เนี่ย ออกดอกงามงามผมก็บ่ฮู้ชื่อคือกัน นี่ก็งามครับนี่เห็นบ่ บานเบ่งบานออกมา น้องสาวเพิ่นปลูก ลำไยต้นนี้ก็ ปลูกไว้ ต้นสะเดาเบียดครับ เพิ่นสิโค่นต้นสะเดาลงก็ เสียดายเนาะครับเนาะก็ ปล่อยบ้านของดั้งเดิมวุฒิพงศ์ครับผม ทักทายยามเช้าครับผม พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ บ้านวุฒิพงศ์ที่จันทบุรีครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ สบายสบายสไตล์โอ้ยดอกเพิ่นร่วงโรยไปแล้วนะครับเนาะเขาเอิ้นว่า ชวนชมแม่นบ่ครับผมบ่เอิ้นบ่ผิด แล้วก็มีบอนสีครับงามงาม ขอบคุณหลายๆครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่รับชมครับผม ทักทายทุกท่านยามเช้าจากจังหวัดจันทบุรี บ้านของดั้งเดิมวุฒิพงศ์ครับผม ทักทายยามเช้าครับผม พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ บ้านวุฒิพงศ์ที่จันทบุรีครับ <laughs> ตอนแลงๆโอ้ยแห้งเหี่ยวครับเบิ่ง ไม้ประดับหน้าบ้านก็งามงามเลยครับทุกคน ตอนนี้รถก็รับไว้ทำงานนะครับเนาะไปเก็บลำไยครับ อันนี้ก็เป็นตะกร้าเลยครับเด้อ ตะกร้าที่เพิ่น ใส่ลำไยครับ นี่ตะกร้าอยู่ทักทายทุกท่านครับเด้อขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อเพื่อนๆขอบคุณทางลำไยต้นนี้ก็ ปลูกไว้ ต้นสะเดาเบียดครับ เพิ่นสิโค่นต้นสะเดาลงก็ เสียดายเนาะครับเนาะก็ ปล่อยลำไยต้นนี้ก็ ปลูกไว้ ต้นสะเดาเบียดครับ เพิ่นสิโค่นต้นสะเดาลงก็ เสียดายเนาะครับเนาะก็ ปล่อย อีกคันหนึ่งเป็นถูกคนงานนะครับเนาะถูกคนงาน เบิ่งลูกสาวครับ แล่นรอเหรียญก็มานอน งาม อันนี้ก็คือกันครับ <laughs> เพิ่นออกดอกแล้วครับเด้อ ออกดอกงามงามผมก็บ่ฮู้ชื่อคือกัน นี่ก็งามครับนี่เห็นบ่ บานเบ่งบานออกมา น้องสาวเพิ่นปลูกอยู่ทักทายทุกท่านครับเด้อขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเด้อเพื่อนๆขอบคุณทางรับของหลายๆครับ เอ๊ะในกระถางได้ยัง เต็มไปหมด นี่ก็ นี่แหละครับ อีกคันหนึ่งเป็นถูกคนงานนะครับเนาะถูกคนงาน เมืองลูกสาวครับ เรียนรอเหรียญก็มานอน ขอบคุณหลายๆครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่รับชมครับผม ทักทายทุกท่านยามเช้าจากจังหวัดจันทบุรี เหลืออยู่คันเดียวแล้วนะครับเนาะอีกคันหนึ่งก็น้องสาวเอาพาคนงานไปเก็บลำไยแล้ว มีหลายพันหลายอย่างครับเนาะไม่ผมกับบ่ฮู้ชื่อหรอกครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังก็ครับ เนี่ย บ้านของดั้งเดิมวุฒิพงศ์ครับผม ทักทายยามเช้าครับผม พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ บ้านวุฒิพงศ์ที่จันทบุรีครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ สบายสบายสไตล์ งาม อันนี้ก็คือกันครับ <laughs> เพิ่นออกดอกแล้วครับเด้อ คันนี้ยังเหลือหลานชายยังนอนอยู่ ยังไม่ถึงเวลาเขาไปทุกลำไย รถคันนี้เป็นรถทุกครับภาพนะครับดูสภาพหน้าบ้าน หน้าบ้าน เฉยแฉครับฝนตกเนาะทุกคนเนาะ ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ให้เบียดกันอยู่ <laughs> บรรยากาศ ปล่อยให้เบียดบ้านของดั้งเดิมวุฒิพงศ์ครับผม ทักทายยามเช้าครับผม พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ บ้านวุฒิพงศ์ที่จันทบุรีครับ <laughs> มันหมดแล้วครับไปเก็บลำไยครับผม ไปที่พา แรงงาน ต่างด้าวที่ไว้เอา ขอบคุณหลายๆครับ สบายสบายสไตล์ลำไยต้นนี้ก็ ปลูกไว้ ต้นสะเดาเบียดครับ เพิ่นสิโค่นต้นสะเดาลงก็ เสียดายเนาะครับเนาะก็ ปล่อยมีฝานะครับเนาะ ก็ มาชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศ ฝนตกก็ดูสดชื่นครับเนาะฝนตกก็ดูสดชื่น บ้านของดั้งเดิมวุฒิพงศ์ครับผม ทักทายยามเช้าครับผม พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ บ้านวุฒิพงศ์ที่จันทบุรีครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่รับชมครับผม ทักทายทุกท่านยามเช้าจากจังหวัดจันทบุรีกันหมดแล้วครับไปเก็บลำไยครับผม ไปที่พา แรงงาน ต่างด้าวที่ไว้เอา อีกคันหนึ่งเป็นถูกคนงานนะครับเนาะถูกคนงาน เมืองลูกสาวครับ เรียนรอเหรียญก็มานอน ของหลายๆครับ เอ๊ะในกระถางได้ยัง เต็มไปหมด นี่ก็ นี่แหละครับ บรรยากาศยามเช้าลูกไส้กันนอนอยู่อีกหนึ่งครับนี่ผงกหัวขึ้นมาแล้ว บรรยากาศยามเช้า ก็ บรรยากาศยามเช้าเด้อครับเด้อทุกคน พาเพื่อนๆเดินสำรวจ บรรยากาศยามเช้า เมื่อคืนฝนตกแห้งครับมีหลักฐาน ขอบคุณหลายๆครับ สบายสบายสไตล์ ออกดอกงามงามผมกับบ่ฮู้ชื่อคือกัน นี่ก็งามครับนี่เห็นบ่ บานเบ่งบานออกมา น้องสาวเพิ่นปลูก ขอบคุณหลายๆครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่รับชมครับผม ทักทายทุกท่านยามเช้าจากจังหวัดจันทบุรีของหลายๆครับ เอ๊ะในกระถางได้ยัง เต็มไปหมด นี่ก็ นี่แหละครับ ตอนแรงๆโอ้ยแห้งเหี่ยวครับเบิ่ง ไม้ประดับหน้าบ้านก็งามงามเลยครับทุกคน ตอนนี้รถก็โอ้ยดอกเพิ่นร่วงโรยไปแล้วนะครับเนาะเขาเอิ้นว่า ชวนชมแม่นบ่ครับผมบ่เอิ้นบ่ผิด แล้วก็มีบอนสีครับงามงาม ลำไยต้นนี้ก็ ปลูกไว้ ต้นสะเดาเบียดครับ เพิ่นสิโค่นต้นสะเดาลงก็ เสียดายเนาะครับเนาะก็ ปล่อย